จะมาสอนฆ่า Plantera แบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ฆ่าไม่เป็นทำวิธีนี้เลยนะครับ ให้คุณขุดไปวงกลมอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วางแคมป์ไฟเอาไว้ แล้วก็ฆ่าบอสเหล็กทั้งสามตัว แล้วก็ฆ่าโกเลมนะครับ Plantera ถึงจะเกิด วิธีสู้ก็ง่ายๆครับ แค่ตีมันแล้วก็วนไปวนมาแค่นั้นครับ ผมไปหา Plantera ก่อนครับ ไหนว่านะครับ มันจะเป็นนะครับดอกบัวตุ่มๆเนี่ย ให้คุณขุดเลยครับ แล้วมันก็จะมาครับ มาจากแล้วนะครับ ให้คุณตีมันไปก่อนนะครับ มันจะมานะครับ มันตัวผมนะมันจะตามมาครับเห็นไหม นี่ครับมันแปลงร่างแล้วครับแป๊บเดียว ถ้าคุณฟันมันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะตายครับ สำหรับผมมันก็ฆ่าหมดแล้วครับ ขอโทษที่โทรศัพท์มันแหลกๆนิดนึงครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มันก็จะตายแล้วครับ มันตายแล้วครับ ของที่ drop ก็คือ เป็นไม้คทาเซล เป็นไม้คทา เป็นไม้คทา summon นะครับ แล้วก็กุญแจ Temple Key เอาไว้เปิด เอ้ย โทษทีนะครับ ต้องฆ่า Plantera ก่อน ก่อนที่จะไป ฆ่าโกเลมนะครับ นี่คือกุญแจเปิดวัดวัดใน dungeon โกเลมนะครับ ของที่ drop ก็มีอีกเยอะนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ บาย